สวัสดีครับผมแอปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีส่งงานหน้าไม้นะครับ ก็ลำนี้ก็จะเป็นงาน หน้าไม้แบบมีศูนย์เล็งหรือที่เรียกว่าปืนศูนย์นะครับ ก็ ปลายทางอยู่ที่นครปฐมนะครับลำนี้เป็นทรงมือสอดนะครับ ช่วงชัก 70 เซนถึงปลาย 50 เซน ก็ถ่ายก็ทั้งลำเลยไม้ประดู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะยิง test เป็นครั้งสุดท้ายก่อนนะครับ ก่อนที่จะแพ็คจัดส่งว่าปกติดีทุกอย่างนะครับ แต่กว่าจะทำสีก็ยิง test ไปหลายนัดแล้วนะครับ ก็ลูกดอกใส่ง่ายนะครับ ใส่ล็อกง่าย ก็เหน็บเชือก2ครั้งแบบนี้นะครับ ก็ขึ้น safe ไว้เพื่อความปลอดภัยก็จะเหนียวไม่ลั่นนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ ก็ขวดอยู่เอียงๆเดี๋ยวผมจะยิงเข้าไปที่ขวดใบนั้น แต่จะยิงบริเวณสติกเกอร์นะครับ ผมอยู่มุม ตรงๆเดี๋ยวจะยิงเข้าไปที่สติกเกอร์สีฟ้าที่กลางขวดนั่นนะครับ ก็เดี๋ยว เนี่ยนะครับ ระยะที่ test ประมาณสัก10 เมตรน่าจะได้ครับ ขวดกระเด็นไปแล้วทำไม ถึงไม่ปักเดี๋ยวหันตูดมาเดี๋ยวยิงอีกทีนะครับ
ขวดเปล่า
ไม่รู้ว่าโดนตรงไหน ขวดกระเด็นขวดเปล่ากระเด็นไป เดี๋ยวยิงเข้าไปที่ก้นเลยนะครับหันก้นมา เช็คให้ชัวร์เลยนะครับก่อนจัดส่ง ยิงตรงดีปกตินะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ทำไมถึงกระเด้งแบบนั้น แต่ว่าลูกดอกส่วนมากลูกเทสผมจะเป็นลูกที่ยิงลงดินบ่อยๆนะครับจะไม่มีขม หันกลับมาที่แรกกะจะยิงก้นนะครับ หันข้างมาเหมือนเดิมอย่ายิงเข้าไปตรงสีฟ้าๆนะครับ ดูนะครับ จุดเล็งคือสติกเกอร์สีฟ้านะครับ สติกเกอร์กลางขวดนะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา เข้าตรงจุดเล็งพอดีเลยนะครับสติกเกอร์สีฟ้านะครับตามที่แจ้งไป ก็เข้ากลางขวดเลยนะครับ นัดแรกไม่รู้ว่าทำไมกระเด็นเลยแต่ว่าไม่เข้า นี่นะครับ ก็ผ่านนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับ